สวัสดีค่ะ มาเห่อของสักหน่อยนึงนะ หมดนี้นะคะ เป็นคุณแฟนซื้อให้ แล้วก็จะมีคุณแม่ฝากมาให้นะคะ แฟนโบเนี่ย ไปต่อเครื่องที่ฮ่องกงนะคะ ก็เลยได้หลายๆสิ่งมา เดี๋ยวของของแฟนนะโบจะเอาไว้ไว้ที่หลังนะ เอาของมาจากเมืองไทยกันก่อนนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือมาร์คนะคะ มาร์คตัวนี้ก็จัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งที่วัตสันนะ ถือโอกาสได้ลองมาร์คหลายๆตัวเลยนะคะ มียี่ห้อไหนบ้างก็ยี่ห้อ Leader Clinic นะคะ โบลองใช้แล้ว Bright Mask นะคะ ก็ใช้ดีให้ความชุ่มชื่นมาก คือตั้งแต่ใช้มาร์คมาไม่เคยเจอยี่ห้อไหนที่ชุ่มชื่นขนาดนี้ แล้วก็แผ่นมาร์คของเขานะ คือแบบดีมากอะ หนาประมาณนึงแล้วก็จะเป็นใสๆนะคะ คือมันแนบไปกับผิวหน้าของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ ชอบ อ่ะอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตร อืมเขาเรียกว่าสูตรอะไรอะ สูตรหอยทากใช่ไหมเมือกหอยทากนะคะ เป็นสูตรสำหรับ anti aging ไงสามสิบ up แล้วก็ต้องมีบ้างนะคะ ถัดมาตัวนี้คือของ Esfolio Esfolio เนี่ยโบไม่เคยใช้ ก็เดี๋ยวจะไปขอไปลองก่อนนะคะ ได้มาสองสูตร สูตรแรกเป็นสูตร ไข่มุกนะคะ อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรหอยทากเหมือนกันนะ คือหอยทากกับไข่มุกเนี่ยชอบใช้มากๆ ไฟเบอร์แล็กซ์นะคะ ตัวนี้มาลองทานกันดูไฟเบอร์แล็กซ์ว่าเออมันจะช่วยลดน้ำหนักของเราได้หรือเปล่า <laughs> นี่ถึงขนาดแบบจะต้องหาตัวช่วยแล้วนะ มีบ้างนะคะ ใครจะไม่อยากผอมแบบสุขภาพดีนะ เราก็อยากมีการแบบผอมเร็วบ้างนะคะ นอกจากออกกำลังกายแล้วก็อาหารเนี่ยงดพวกของมันๆแล้วก็อยากมีตัวช่วยนะคะ อยากหุ่นดีเหมือนพี่นิโค <laughs> นอกนั้นก็จะเป็นของกินก็จะมีเส้นก๋วยจั๊บนะ แล้วก็มีหมูหยองนะคะ <laughs> ซึ่งสองอย่างนี้ชอบมากๆ แล้วเส้นก๋วยจั๊บ จากอุบลนะคะ จะต้องซื้อสิ ใครมาจากอุบลแล้วไม่ซื้อก๋วยจั๊บนี่ถือว่าเชยมาก พลาดของอร่อยไปแล้วนะคะ ถ้าใครแวะไปอุบลจะต้องซื้อ ต่อไปเป็นของที่ได้มาจากเวียดนามก่อนนะ เออเวียดนามส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีอะไรมาก เอาจริงๆ คือเขาแบบไม่ค่อยมีเครื่องสำอางอะไรเยอะมาก ก็จะคล้ายๆที่เมืองไทยแล้วเราก็แบบอืมไม่ค่อยอยากได้ แต่มียี่ห้อหนึ่งที่เราอยากได้และอยากใช้มากก็คือ ยี่ห้อเซนกะนะคะ ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันแถมมาหรือเปล่าด้วยกันนะคะ มันขายแพ็คคู่หรือว่าอันนึงแถมอันนี้ไม่รู้ แฟนโบบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เห็นมาเห็นมาแพ็คอย่างนี้ก็เลยซื้อเลย คิดว่าน่าจะได้ถูกกว่านะคะ ก็จะมี Perfect Watery Oil นะคะ แล้วก็ Perfect Whip Perfect Whip เนี่ยก็คือดังมาก แล้วเราก็อยากลองนะคะว่ามันดีมากขนาดไหน เราก็เลยจัดมา ต่อไปนะคะตัวนี้คือ Speedy Perfect Whip ก็คือตัวเนี้ยเราไม่ต้องตีฟองค่ะ เราแบบฉลาดไงคะ ก็ซื้อแบบนี้เลย พอปั๊มปั๊มก็ได้เป็นฟองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปลองใช้ดูนะว่าเออมันจะทำความสะอาดเครื่องสำอางเนี่ยได้ดีขนาดไหนนะคะ ที่จริงก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือรังนกนะคะ จะเป็นรังนกยี่ห้อ Queeness ตัวนั้นเนี่ยมีส่วนผสมของรังนกแท้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าปกตินะเขาต้องมีกี่เปอร์เซ็นต์ แต่แฟนโบบอกว่ายี่ห้อนี้ดีที่สุดในเวียดนามแล้วนะคะ ลองทานดูก็อร่อยนะคะ ไม่แพ้กับยี่ห้อแบรนด์เลย ยี่ห้อแบรนด์ก็ดีอยู่แล้วนะ จากเมืองไทย Duty Free แล้วก็ในเครื่องต่อเครื่องไปฮ่องกงบ้างนะคะ ตัวแรกที่ได้ก็คือ L'Occitane นะคะ L'Occitane เนี่ยก็ hand cream นะคะ กลิ่น เออเขาเรียก shea butter ใช่ป่ะ น่าจะเป็น shea butter นะ ตัวหนึ่งก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ shea butter เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นกลิ่นวานิลานะคะ packaging สีเหลืองๆนะ ลองแล้วก็ชอบนะ ได้ sample มาด้วย sample ตัวอย่างครีมของเขาก็จะมีครีมแล้วก็แชมพูนะคะ คือพวก hand cream เนี่ยโบชอบอยู่แล้ว L'Occitane แล้วที่ Duty Free มันก็ซื้อได้ถูก มีอีกสองสามอย่างนะไม่เยอะนะคะ จิวจวนนะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ มาแกะพร้อมกัน ยังซีลพลาสติกอยู่เลยหาตัวช่วยก่อน นี่ก็คือทำวิดีโอแบบรีบๆนะ เพราะว่าจะแวะไปธุระนะคะ ที่จริงก็ไม่ใช่ธุระอะไรไกลหรอกใกล้ๆนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องรีบไปแล้ว แกะยากแกะเย็นนะ หรือว่าตื่นเต้น <laughs> จิวสจวนนี่โบก็มีอย่างเดียวก็คือที่ดัดขนตาใช้ดีเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกับชูเวโมระเลย ตัวนี้คืออะไร Mix Blush Compact โอ้โหโอ้ย เหมือนเด็กได้ของเล่นป่ะ <laughs> Blush on นะน่ารักมาก แล้วก็มี โอ้ยกิมมิกอะไรเยอะแยะ แปรง แปรงค่ะคุณขา โอ้โห ดันขึ้นมาแบบ อือหือ ขนนุ่มมากนะ จะถือไปไหนได้ปะเนี่ย อย่างเงี้ย อ่ะ เปิดมาดูข้างในดีกว่า แฟนโบเลือกสีอะไรมาเนี่ย โอ้โห สี candy จริงๆค่ะคุณค่ะ แบบสดใสมากอะ แพคเกจจิ้งชอบมากๆนะ อ่ะ ดูอะไรอีก Laneige นะคะ Two Two Tone Tint Lip Bar Duo เขาขายแบบแพ็คคู่นะคะ สีเบอร์สามกับเบอร์หก อ่ะ แกะไป ที่จริงก็สมควรจะแกะไว้ก่อนป่ะ แต่ก็อยากลุ้นด้วยกันน่ะ ก็เลยมาแกะด้วยกันนะคะ เอา มีกล่องซับซ้อนอีก ยังไง อ่ะ เอาเบอร์สามก่อนละกันนะ ว้าว แพคเกจจิ้งเป็นสีชมพูนะคะ อืม แกะสติกเกอร์นิดหนึ่ง นี่ ค่อยๆผลัก เห็นชัดกว่าใช่ไหม <laughs> เป็นสีโทนส้มๆนะคะ ไม่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ต้องผลักขึ้นผลักลงเนี่ยแหละ เพราะว่ากลัวทำมันหัก อีกสีหนึ่งเป็นเบอร์หกนะคะ เดี๋ยวมาดู น่าจะเป็นโทนสีแดงนะ หรือเราจะเข้าใจผิด <laughs> ก็เห็นในแพคเกจจิ้งมันเป็นสีโทนแดงอะ่ะ เออ มันไม่ใช่โทนแดงดิ มันโทนส้ม มันเป็นโทนที่คล้ายกันนะคะ แต่ว่ามันจะเข้มกว่านิดนึง เนาะ นี่ แล้วมันจะดูผลักง่ายกว่าไหม ดูผลักง่ายกว่าอีกสีหนึ่ง ดูแบบไม่ค่อยสะดุดนะคะ ไอเทมสุดท้ายนะคะ ตัวนี้คือของ Laneige เหมือนกัน Eye Sleeping Mask นะคะ ไม่เคยใช้พวก Eye Sleeping Mask นะ Face Sleeping Mask ก็ไม่ใช้เหมือนกันของ Laneige นะคะ หลายๆคนบอกว่าใช้ดีมาก มันช่วยในเรื่องความชุ่มชื่น ทำให้หน้าดูแบบมีน้ำมีนวลอะไรต่อมีอะไร เราก็ไม่ได้ลองนะ เพราะว่าเราก็ใช้อย่างอื่นอยู่ เขามาแบบไหนเนี่ย คือ โอ้ ว้าว คือเรานึกว่าเขาจะเป็นแบบกระปุกอะแต่ว่าไม่ใช่ คือยังไงคะคุณ และดิฉันจะใช้ยังไง อ๋อ มาสองชิ้น อย่างนี้นะคะ เป็นสองชิ้น แล้วก็คงจะแบบว่าจุ่มเข้าไปข้างในใช่ไหม แล้วเวลาทาก็จะประมาณเนี้ย แล้วก็นวดหรือเปล่า เนาะ อืม ท่าทางจะดี เขาบอกว่าใช้ได้สำหรับคนทุกสภาพผิว แล้วก็คุณขา ไม่มีภาษาอังกฤษเลยอะแล้วจะรู้ได้ไงเนี่ย ต้องไปหาข้อมูลใน Google อีกแล้วฉันแล้วก็ขอบคุณจริงๆทุกกำลังใจที่เข้ามาพูดถึงเกี่ยวกับสุขภาพของโบนะคะเออตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้วนะคะใกล้จะหายแล้วแล้วคิดว่าถ้าหายเราก็จะกลับมาทำวิดีโอบ่อยๆเหมือนเดิมแล้วก็จะมาอัปเดตอะไรบ่อยๆใน Facebook Page เหมือนเดิมนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย